สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดี ตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับนี่ เผอิญว่าผมมาเจอ รังนกเขาใหญ่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มาใส่บ่วงหนูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ รังนกเขาใหญ่พิเศษอะไรอีกครับ นี่นะครับ นี่ครับ ไข่บนดินอีกแล้วนะครับ ไข่บนดินอีกแล้ว นี่หนึ่งฟองนะครับหญ้ายังสดๆอยู่ครับ หญ้าอันหนึ่งครับ นี่นะครับดินเลยนะครับนี่
ครับ นกเขาใหญ่ไข่บนดิน หรือนกเขาใหญ่ไข่ในดินนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนกมงคล เพราะว่า ตามหลักธรรมชาติแล้วนะครับ นก จะทำรังบนต้นไม้นะครับ แต่ นก ที่ทำรังอยู่บนดินนั้นนะครับ มันผิดแปลกจากนกทั่วไปนะครับผม ถือว่าพิเศษกว่านกเขาทั่วไปครับ นกเขาใหญ่ไข่บนดิน ตามตำราความเชื่อนะครับ โบราณว่า สามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆ คุ้มครองปกปักรักษา ให้โชคให้ลาภ และให้คุณ ต่อเจ้าของนะครับ คุณของนกเขาใหญ่ไข่บนดินนะครับ จะถือว่าครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้นะครับ แคล้วคลาด ต่างๆ เพราะนกประเภทนี้ สามารถหยุดดินฟ้าอากาศได้นะครับ เพราะว่าขนาดไข่อยู่บนดินครับ ยังไม่มีสัตว์อะไรที่สามารถทำอันตรายได้นะครับ <coughs> ตามตำราเขาเล่ามานะครับ โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนตัวนะครับ ฟังดูและ ท่านผู้ชมนะครับ อาจารย์ทุกท่าน คิดว่าอย่างไรนะครับ เชื่อหรือไม่เชื่อ เคยเห็นกันหรือเปล่าครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมนะครับเล่าประสบการณ์ ให้กันฟังได้ครับ เคยเห็นหรือไม่เคยเห็น สามารถคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังเลยนะครับ ใต้คลิปเลยนะครับผม
ครับผม <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม เพื่อเป็นประโยชน์และความรู้นะครับ และสายวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ